ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝัน ผมหมายถึงความฝันระหว่างนอนนะครับ ในความฝันของใครหลาย ๆ คนเนี่ยคงไม่เหมือนกัน งั้นวันนี้ผมจะมาเล่าในความฝันของผมให้ฟัง ทุกคนเนี่ยคงมีทั้งฝันดีและฝันร้าย วันนี้ผมจะมาเล่าฝันร้ายที่สุดที่ผมเคยฝัน และยังจดจำมาถึงทุกวันนี้ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในขณะที่ผมนอนอยู่บนเตียงของผมเนี่ย ผมก็ได้ฝันถึงวันโลกแตก ซึ่งทุกคนก็คงคิดว่าแค่ฝันวันโลกแตกเนี่ยทำไมถึงจดจำมาถึงทุกวันนี้ ใช่ไหมล่ะครับ ที่มันทำให้ผมจดจำมาถึงทุกวันนี้เนี่ย เพราะฝันนั้นอ่ะ มันเกี่ยวกับซอมบี้ ใช่ครับ ซอมบี้ ที่มันทำให้ผมจดจำมาถึงทุกวันนี้ ก็เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่กลัวซอมบี้มากๆ และคนที่เป็นซอมบี้คือเพื่อนเก่าของผม แต่จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังงงว่าทำไมในความฝันเนี่ย ไอ้ซอมบี้เนี่ยต้องใช้แปรงสีฟันเพื่อไปแปรงคนอื่นเพื่อให้กลายเป็นซอมบี้ ในครอบครัวของผมเนี่ย ทุกคนเนี่ยถูกมันแปรงฟันจนกลายเป็นซอมบี้กันหมด ผมเลยรีบออกไปจากบ้านพร้อมกับพกดาบไปหนึ่งเล่ม ผมออกไปจากบ้าน ผมก็ได้ยินคนประกาศจากลำโพงลำโพงหนึ่งว่า
อาวุธเนี่ยไม่สามารถฆ่าพวกมันได้
ผมก็เลยคิดว่า ผมไม่น่ารอด แต่ว่าอยู่ดีก็มีเสียงหนึ่งประธานบอกมาว่า เราเนี่ยต้องไปหาแปรงสีฟันที่มันสะอาด ไร้สิ่งปนเปื้อน ซึ่งการที่เราจะสามารถชนะหรือฆ่าซอมบี้ได้ เราจะต้องเอาแปรงสีฟันมาแปรงที่ฟันของมัน ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดผมเข้าไปบีบที่แก้มของมันเพื่อที่จะให้มันอ้าปากเพื่อแปรงฟันให้มันเนี่ย ผมคงจะโดนซอมบี้ตัวอื่นเข้ามาบุกรุก แล้วก็จะโดนจับแปรงฟันจนกลายเป็นซอมบี้ใช่ไหมล่ะ ผมจึงทำอะไรไม่ได้นอกจากหนี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ Last Name ในช่องของ OP Gamer ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็เจอปืนครับ